พบกับผม Toze Channel ต่อช่วงที่ 2 ของกินกับโต๊ดครับ ตอนนี้ผมก็ เปิดออกมาแล้วนะครับ เบอร์เกอร์ใหญ่มากๆนะครับโหใหญ่มากจริง ไม่รู้จะหยิบยังไงเหมือนกัน ขออนุญาตวางสักครู่หนึ่งนะครับ ใหญ่มาก โหยังร้อนด้วยนะครับตอนนี้ เนี่ยครับโอ้โหร้อนใหญ่มาก นะครับ กินได้สะใจมากๆ นะครับ คือไก่ใหญ่มากจริง นะครับ กรอบอร่อยเต็มคำจริงๆ คือมันต่างแค่จำนวนไก่เท่านั้นเองถ้าเป็นอันเนี้ยจะเป็นไก่แค่ชิ้นเดียว อันนี้ไก่2ชิ้นเท่านั้นเองแต่บอกได้เลยว่าหนามากๆ กรอบสะใจมากๆลองซื้อมารับประทานกันดูนะครับ ที่ เท็กซัสทุกสาขา ไก่ทอดเท็กซัสนะ ย้ำว่าเป็นไก่ทอดเท็กซัส Texas chicken นะครับผมโอเคขอตัวรับประทานอาหารให้เรียบร้อย โอ้รีวิวคร่าวๆประมาณนี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้กินกับโต๊ดขอลาไปก่อน สวัสดีครับ